ถาม
ทุกวันนี้บางทีต้องกรองให้ดีก่อนพูดกับเขาไม่อยากผิดใจกันค่ะ เขาอยากให้เราพบกับความรอดอยากให้เราเปิดใจ แต่แม้เราอดแย้งในใจไม่ได้ทุกทีว่าตอนนี้ฉันก็อยู่ดีๆนี่นาจะให้ฉันรอดไปไหน แต่ไม่ได้พูดออกมานะคะ ดิฉันควรพูดกับเขาอย่างไรดีถ้าไม่อยากมีเรื่อง และขณะเดียวกันก็ไม่อยากทนเงียบอีกต่อไป
ตอบ ตรงนี้คงแสดงให้เห็นความจริงได้แค่ที่ต้นทางครับว่าคนเราเมื่อศรัทธาต่างกันอยู่ร่วมกันจะยาก ผมคงได้แต่คิดคำพูดดีๆให้เอาไว้ใช้ชั่วคราวนะครับ คุณควรพูดถึงแง่ดีเช่น คุณเชื่อว่าศรัทธาทำให้เขารอดจากทุกข์รอดจากปัญหาที่ผ่านมา และได้ที่พึ่งอันอบอุ่นนั่นเป็นขั้นแรก ขั้นต่อมา คุณควรเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองเช่นการได้รับแรงกดดันจากเขาทำให้คุณกระวนกระวายและไม่อาจคล้อยตามเขาไปได้อย่างเป็นธรรมชาติ ขอเวลาให้คุณได้รับแรงบันดาลใจขอให้เขาเผื่อแผ่ความอบอุ่นมาถึงคุณมากกว่านี้ ลดแรงกดดันที่มีต่อคุณลงกว่านี้ ในเมื่อเขารอดจากปัญหาก็อย่าเพิ่งทำให้คุณเกิดปัญหาทางใจขึ้นมาเลย และเขาก็รู้ดีว่าคนเราเกิดปัญหาทางใจจากเหตุอันใด ก็ย่อมไม่อาจยอมรับเหตุอันนั้นไว้ได้ และถ้าหากเขายังเหลือเหตุผลพอจะฟัง ก็อาจพูดให้เขาเข้าใจ ว่าทุกคนยังลอยคออยู่ในห้วงน้ำของความทุกข์ การที่เขาได้ห่วงยางแล้วนึกถึงคุณอยากให้คุณรอดตาม ก็ขอบคุณสำหรับความเป็นห่วง แต่ขอโอกาสคุณศึกษาพุทธศาสนาซึ่งตัวเองกำลังศรัทธา เพราะพุทธศาสนาให้เครื่องช่วยไว้เหมือนกัน แถมมีคำสัญญาเกี่ยวกับฝั่งอันปลอดภัยที่เข้าถึงได้ในปัจจุบันด้วย ไม่ใช่แค่ห่วงยางหรือเรือไม้กับฝั่งอาจปลอดภัยที่จะเข้าถึงได้ต่อเมื่อตายแล้วเท่านั้น คุณอยู่กับเขาย่อมรู้ว่าพูดได้แค่ไหนนะครับ อารมณ์ทางศาสนาไม่ใช่เรื่องล้อเล่น เห็นว่าเขาฟังได้แค่ไหนก็พูดไปแค่นั้น อย่าพูดเกินกว่าที่เขาจะรับ และทางที่ดีควรพูดเท่าที่คุณรู้มาจริงปฏิบัติได้ผลจริงแล้ว เพราะความจริงที่อยู่ในคำพูดกับความจริงที่ปรากฏทางอาการย่อมฟ้องตัวเองว่าคุณได้ตนเองเป็นที่พึ่งตามหลักสำคัญของพุทธศาสนาแล้วมากน้อยเพียงใด อีกอย่างถ้าหากความรู้สึกของเราที่มีต่อเขาอย่างดี เขามีความดีที่ชนะความรู้สึกขัดแย้งระหว่างกันได้ ก็น่าจะช่วยให้คุณประคองตัวเองอยู่กับเขาไหว ศรัทธาไม่ได้มีแต่เรื่องทางศาสนา แม้ความเชื่อว่าชีวิตคู่คือการอยู่ร่วมกันด้วยความออมชอมก็นับเป็นศรัทธาที่ประคองเรือนไม่ให้ล่มสลายได้เช่นกัน